มาเบิ่งไก่น้อยป้าสมัยค่ะ เอาอบโดยท่อซีเมนต์แหมค่ะ ให้ข้าว ให้น้ำ แล้วก็ให้ข้าวสารแหมค่ะ เป็นอาหารเพิ่นค่ะ หลังจากที่เพิ่นฟักตัวแล้วแหมค่ะ เพิ่นหมอบแล้วก็แยกออกมา
เอาไม้ไหมคะ ไม้มามัดใส่สายไฟ หลอดไฟที่เฮาอบไก่เลยค่ะ ไฟตัวนี้มันสิไฟแรงสูงไหมจ๊ะ แต่ทีนี้ก็เอาไก่ที่เบาะแล้วหยังแล้วมาอบ ให้เขาแข็งแรงไหมจ๊ะ ก็สิให้น้ำ มาค่ะ เบิ่งคักๆ กัน ได้ประมาณ 10 กว่าโตค่ะ หลอดค่ะ อีกจักหน่อยก็ปล่อยได้ละค่ะ ปล่อยบ้านก่อนจักกัน เขาจะได้จิกกินไหมคะ มากินลูก มากินมา มากินลูกมา กินนะลูกนะ เออ หนาวแล้วเจ้า จากนั้นก็ปิดไว้ค่ะ ก็จะได้มากิน ก็จะได้บ่ได้ตื่น ก็เอาไม้นี่แหละค่ะ เอาไม้มัดหลอดไฟ ไก่พันธุ์ตัวนี้ก่อน มีบ่เนาะ มีจักไข่บ่เนาะนี่เนาะ ค่ะ โอ้ย มีจักไข่ให้ขายบ่ล่ะลูก ลูกได้ออกไข่ให้คุณแม่บ่ โอ้ ได้ไข่หนึ่งค่ะตัวนี้ มีไข่หนึ่งค่ะ ตัวนั้นเพิ่นกำลังไข่อยู่ค่ะ แสดงว่าบ่ทันได้ค่ะ ให้ห้ำด้วยค่ะ รอบเช้าสิให้เป็นห้ำ บ่ทันปล่อย จักหน่อยจั่งสิปล่อยแม่จ้ะ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเก็บอีกค่ะ
มาดูรกนี่ก่อนจ้ะ รกนี่เป็นไก่บ้านเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งว่ามีไข่ไก่บ่จ้ะ ไก่บ้านเพิ่นจะบ่
ตอนนี้ไข่ไก่เด้อพี่น้อง พอหลังจากเขาฟักแล้วก็สิไปใส่ตู้อบไหมคะ พอได้ลูกเขาแล้วก็สิเอาไปใส่ตู้อบไว้
ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยออกจากรกไหมจ้ะ ให้เขาได้เดินเที่ยวจ้ะ เขาก็จะได้อารมณ์ดีจ้ะ เป็นไก่อารมณ์ดีนะคะ เลี้ยงแบบอินทรีย์จ้ะ
หลังจากเขาแข็งแรงแล้วก็สิปล่อยเขาจังซี่ล่ะค่ะ ปล่อยออกมาให้เขาหากินเองไหมคะ ปล่อยในสวนเลย ซุ่มอยู่ในท่อบ่ทันแข็งแรงจ้ะ